สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านนะคะ
พันแล้ว เอ้ย
สวัสดีค่ะนักกีฬา
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ทุกท่านเช่นกันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งวันนะคะ
เออ อ่าเพื่อสุขภาพ
ในท่าออกกำลังกาย ที่ศูนย์ออกกำลังกายบางใหญ่ซิตี้ค่ะ กีฬาเป็นยาพิเศษของพวกเรานะคะ ออกกำลังกายทุกวันช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ
เออ ไปไหนอีกไม่ไปไหนอีก
อ๋อ
เอา
มีลุ้นมีลุ้น จัดไป
เอา กี่เข้ามา
รับได้
เออ
นั่นแหละสวย
โอ้
สวยแล้ว
ย
สวยแล้ว อึ๊บอื้อหือ
โอ้โห โอ้โหยังอยู่
จัดไป
อ่ะถึง อ่ะพี่พันธุ์โอ้โหสวยสวย ไอ้พี่พันธุ์ เหมือนเหมือนฉันตีแบดอะลูกเดียว
นี่แล้ว
ศอกได้แล้วถึง เอาศอก
เวลาพี่ตีแบตพี่เอาเต็มที่เลยนะ พี่ดูภาพได้หน่อยเดี๋ยวส่งไป
อ๋อเออ คนดีที่น่ารักอ๋อคนดีที่น่ารัก
แจ็คคนดีที่น่ารักนะคะ โอเคค่ะ แจ็คโอ้โหน่ารักเลยมาทุกวันเลยเนี่ย
อย่างนี้ต้องให้คะแนนเต็มร้อย
เออ เต็มร้อยนะคะ เจกให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีนะคะ เนี่ยพี่ ถ้าถ้านักตะกร้อเขาไม่นั่นอ่ะ พี่ก็ค่อยหมุนอย่างเงี้ยนะ มันหมุนเข้าได้นะ
อ๋อเวลาหมุนต้องกดตรงนี้ด้วยเหรอ
อ่ะ ไม่ต้องกดแล้วสุกปรับแล้วสุกกดแล้ว
อ๋อ
อันนี้พี่ก็ค่อยเคลื่อนได้
มันหมุนได้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเค เอาสวยมากพระรามอือหือ อ่ะกรีดอ่ะตึงจัดมาอ่ะพี่พันธุ์โอ้ได้เอ้ยคุณเข่า อ่ะ เอา อ้าวนี่ไงเห็นเต็มเต็มเลยสวยงามอืม เอาให้หมดแรงเลยนนท์อืมเอาเอาพี่พันธุ์โอ้ยโอ้ย <laughs> โดนมือตัวเองเหรอพี่พันธุ์ <laughs> อ่าตึงตึงเตะสวยละ อืม อ่ะ ไม่เห็นตึงเลยเถิบมาหน่อย อ้าวตึงนี่ตึงจริงมากแล้วเดี๋ยวนี้เออ อ่ะนี่เจกสุทิน เจกสุทินตัดมะนาวอีกแล้วเอายังอยู่เอ้ยโอ้โห โอ้ยเสียเองเลย เออ เอาศอกเอาแปรมา นี่ศอกอีกแล้วโอ้โห สวยมากเลยตึง ไอ้วิ่งวิ่งโน้นโอ้โหเอาจนได้ เอ้ยโอ้โห ไม่หล่นเลยเอาโน้นโอ้โหยาว เออนนท์เตะเก่งอ่ะอ่ะ อืมเอามาแล้วสวยๆไปไหนแล้วโอ้ โอ้ อืม เอาเอา เจกสุทินอ่ะติดอ่ะเอาตึงเอาไป นั่นนั่นนั่นโอ้ยไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะอ่ะนอนแปรมา อ่ะตึงดีดมาเลยอ่ะพี่พันธุ์ โอ้ยสวยงาม เอาไหลมาเอ้ย <laughs> โอ้ยจะหยาดกันเด้อค่ะ เอาตึงหมุนตัว <laughs> ตึงต้องไหล ต้องให้แล้วก็หมุนตัว อืมอืม เดี๋ยวบอกตึง ไหลแล้วหมุนตัวด้วยนะ อ่ะหมุนตัวแบบเมื่อกี้อ่ะ อ้าวเจกสุทินแปลมาแล้วอืม นี่ อ่า โอ้ นี่ อ้าวสวยเฮ้ยพี่พันธุ์โอ้โหดักไว้อยู่ อ่ะ อืม เอ้านี่เอ้ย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 โอ้โหไม่ไหวแล้ว <laughs> เออ เอา <laughs> อืม อ่าศอกอ้อมใหญ่มาแล้วศอกอ้อมใหญ่อ้าวนนนนจัดไป อ้าว เจกสุทิน อ้าวขึ้นมะนาวมาสวยปิ๊งเลย อืม เอาเอา ปึ้งโอ้โหลูกยาวจริงๆเลย โอ้โห อ้าวสวย อ้าวอ๋อหวาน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  <laughs> อ่ะเอ้ยเอออ่ะอ่ะตึง เอาอ่ะ อีกทีไหลไหม เอาเฮียอืมถ้าโชว์ไข่เลย เอา เออเอ้ย อ่า เอาอ่ะเอากรีดเอ้ยกรีดดักอยู่อ๋ออ่ะเฮียอ่า อ่ะเอา อืมใครวะเนี่ยท่าสวยมากเลยเนี่ยท่าสวยไหมล่ะอือหือ โอ้โห นี่ต้องเชียร์ต้องเชียร์สีฟ้านี่ เอ้ยโอ้ย ไอ้อ่ะแจ็คสุทินมาเอานอนช่วยหน่อย <laughs>
ถ้าถ้าเขายืนถ้าเขายืนถ้าเขายืนรอพี่ก็ stop ไว้ก็ได้
มันมันเห็นพื้นเยอะไปไหมเออเออพอดีเอออย่างเงี้ย
พี่ต้องหันค่ะพี่
อ๋อ อ่า
บางทีอ่ะเขาวิ่งเนี่ยแบบเขาไม่อยู่นี่ไงบางทีเขาก็ออก
อ่าเห็นพอดี อืม เอ๊ะบางทีแบบมันมีกล้องที่ว่าเขาไปไหนแล้วมันตามนะ
ตามอันนั้นเขาตั้งค่ะ
อ๋อเหรอ
มันจะมีตั้งบังคับ
เราก็ต้องตั้งเป็นนี่เลย
เอาเอาเงาคนเอาเงาคนตั้งแต่รุ่นของเรามันไม่มีอ่ะพี่
อ๋อ อ๋อโอ้โหพี่พันธุ์โอ้โหโอ้ยยังอยู่โอ้โห ยาวยาวยาว
ปุ๊บ
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ย ตึงก็ออกไปละ ออกนอกกล้องมาละ ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขาเขาเตะเป็นวงอ่ะมันจะสวยอะพี่
อืม
อืมเขาไม่จับเป็นวง
ได้เหงื่อแล้ว ได้เหงื่อแล้วไปไปตีแบตก่อน
ไป เดี๋ยวตั้งไว้เนี่ยสักพักนึงตั้ง
อืม ไม่เอาอะไรโต้อยู่
นิ่งๆด้วย
อายุก็สี่สิบนะ
เออ
เอา
เอาอีก เฮ้ย โอ้
โอ้ยไปไหนวะนะทันที่เท้าสวย
เอา โอ้
ดูลูกโยน
ยังโยนได้กู้อีกเหรอ
แกไม่ให้ใครเลย โคตรใจดำเลย
โทษทีโทษที
เราสี่ร้อยอย่างเงี้ย โชว์ไม่ออกเลยอ่ะ โดนแกข่ม
เฮ้ยโทษ
อุ้ยขึ้นแล้ว สวย
สวยพี่พัน
ถอยหลังไปไหนถอยหลังไปไหน
เยี่ยม โอ้ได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 ้ เอาหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
โอ้
นี่
สวยมากพี่พัน
นานโอที
โอ้โหไม่ได้น้องไม่ได้บ่อย
ดู เฮ้ย ไม่ทัน อุ้ยไปไหนวะ สวย
ผ่านแล้ว นะ โอ้โห
ได้เลย
สวยมัน
โอ้ยน้ำจัดเลย
เอาเยอะสวย
อุ้ย
เอาได้ได้
ก็
แม่แม่
ถือ balance อยู่ เอาถือข้างนี้แล้วสลับข้าง
ออกมา นี่โอ้เยอะได้หน่อย
โอ้ไม่ทันแล้ว ใส่แตก
ไม่ทันว่ะ นั่นแหละโอ้โหโอ้ย ยาตายวะ
อุ้ยออก
ออกมา เอาถุงเล่นเลย เอาหน่อยเร็ว เอา
โอ้
ออกได้ไหม โอ้โหโดนโคน
โอ้โหใช้ก้อยใช้โป้งใช้อะไรไม่รู้ ใช้อะไรก็ไม่รู้
มองไม่เห็น
มึงมาอย่าง
เอาพาโยน เอาเลย
พอถึงครับ สั่งเลย
ไหนๆแล้วใช่ไหม ไหนๆแล้วใช่ไหมพี่พันธุ์
เนี่ยแกถึงชอบปาก
เยี่ยมวาง
โอ้โห ถึงจะมั่วผมรู้ว่ามีเสน่ห์มากพูดตรงน่ารักอ่ะ โอ้โห ได้ทีเดียว เอาขอพิสูจน์ข้างนี้ขอพิสูจน์ข้างนี้ มาแล้ว
มาแล้ว
เอาทองเจอไปที่ไหนเจอไปที่ไหน
<laughs>
เพราะอะไร